โอ้ย
ผมผมเพิ่งเคยมาครับ
เฮ้ยเพลงเพลงได้เพลงได้
ไออะไรนะมันทำตัวดำๆแล้วมันไปลงไอ้นั่นน่ะ
ไหมไหม เอฟ ซี เอฟ ซี
เอาเดี๋ยวครับมาจากไหนกันครับเนี่ย
มาจากทุ่งฝนครับ
ใกล้ไหมจากนี่
ใกล้ครับ ใกล้ครับ
ใกล้เหรอพาไปเดินเล่นด้วยกันก็ได้
ครับ ครับขอถ่ายรูปหน่อยครับ
จะจะเข้าไปข้างในไหม
เข้าไปครับ แล้วถ่าย
ไปข้างในเลยไหมล่ะไปถ่ายด้วยกันข้างในเลยมันค่อยเย็น
ครับ
ไปข้างในเดินด้วยกันเนี่ยแหละอ่าเบลเบลกลับแล้วครับเบลเห็นว่าต้องเดินทางไปที่เชียงรายต่อนะครับก็เมื่อกี้ก็รู้สึกจะแจกลายเซ็นน้องอยู่สว่างแดนดินไปนะเซ็นที่รถเลยเอาปากกาเมจิกเซ็นให้น้องเลยนี่ก็น้องๆนะครับแวะมาหาอันนี้รู้จากไหนครับเนี่ยรู้ที่พี่โพสใช่ไหมหรือว่าไงหรือว่ามาเองอยู่แล้ว
มาเองแล้วก็มาเจอที่นี่
อ๋อมาเจอที่นี่พอดี
ครับ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเองด้วยไหมเนี่ย
ครับ
โอเคครับเฮ้ยติดลิขสิทธิ์เพลงหมอลำอะไรอย่างงี้ไหมเนี่ยน้องนำไปกับกลุ่มนั้นเลยก็ได้ไปก็ไปด้วยกันนี่แหละไปก็เบลไม่ได้มานะครับเพราะว่าถ้ามาก็คือถ้าไปเชียงรายมันจะดึกมากจริงๆก็เลยให้น้องเดินทางต่อเลยไปน้องไม่ทันแล้วเนี่ยโอ้เมื่อวานไม่ได้ลองเลยครับเสียดายมากเห็นแต่พี่โอมอ่ะได้ลองลองถอดรองเท้าไปก่อนนะครับตอนนี้
เลือกตามสบายเลยรองเท้าเยอะอยู่
ใจเย็นร้อนร้อนโคตรๆเลยครับตอนนี้ใจใจสิขาดตายแล้วตอนนี้ฮัลโหลว่าไงแกนมาไหมมาไหม
จอดจอดจอด
ตรงตรงนี้นะครับชั้นที่สองนะครับมาเอาได้ <laughs> อ่ารับรับหิ้วรองเท้านะครับตอนนี้ <laughs> สนใจคู่ไหนรับหิ้ว
ภาพนั้นยังติดตาอยู่เลย
ไม่ได้ถอดถุงเท้าบ่
<laughs>
วันนี้วันนี้ผม
เอาเฮ้ย
ถอดปะ
น่าจะได้ถอดรองเท้านะเปียกขนาดนี้ ร้อนโพดเออจริงๆแก่นร้อนมากเลย
ถอดรองเท้าเลยดีกว่าวะถอดรองเท้าดีกว่าวะ
น่าจะได้ถอดรองเท้านะดูดิ พี่ตาถอดรองเท้าเหอะ ตีนเหม็นมาแล้ว ถอดรองเท้า โอ้ยทำไมต้องรดน้ำใส่พื้นด้วยเนี่ย โอ้มันร้อนเหรอ ถ่ายเลยไหมรูปหรือว่าถ่ายก่อนเนาะ ถือพี่หน่อยแป๊บนึงพี่ถ่ายรูปเนาะ จับข้างล่างนะ
ครับไปถอดรองเท้าเต็นท์สีขาวที่มีชั้นวางนะครับ ครับตัวที่มาใหม่นะครับกรุณาถอดรองเท้าเต็นท์สีขาวที่มีชั้นวาง นะครับ ครับ ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ มาถึงดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ฮัลโหล ฮะ
ร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับถ้ายังไม่มีเครื่องสักการะบูชา
อะไร โอ้เองเองเข้าไปเอาเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ถือให้
ที่จะเข้าไปกราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพร กราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลณดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์
นี่ครับ วันนี้ก็พาพี่ตั้งมาแก้บนนะครับ
ของนาคินคำชะโนด
ตอนนั้นมาซ่อมรถแล้วมาบนไว้
ก็ขอเรียนเชิญนะครับไปถอดรองเท้าเต็นท์ขาวนะครับ
ดีว่า
มาขอเมียน้อยคนที่สาม
เต็นท์สีขาวเดินผ่านไปก่อน
ใช่ <laughs> มามาบนไว้ครับ เกี่ยวกับเรื่องการงานพอดีว่าก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
บน มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วย
ใช่ครับ ก็สำเร็จลุล่วงผ่านไปได้ด้วยดีก็เลย คิดออกเพิ่งคิดได้ว่าต้องมาแก้ก่อน พอดีว่าจะลงกรุงเทพ
พอจะลงกรุงเทพแล้ว
ใช่
มีใครเจอเอ็กเซเตอร์สีแดงดำนี่ทักได้เลยนะครับกรุงเทพนะพี่ตั๊กจะลงไปละ ฝนฝนไม่ตกครับแต่ว่าตอนนี้เขาราดน้ำใส่พื้นไว้ต้องได้ถอดถุงเท้าเข้าไป
พันคนเลยบอก
ไม่ถึง
ถอดไหมป๋า ถอดไหม
ถอดถุงเท้าดีกว่า
ถอดดีกว่า
ใช่เพราะเปียกหมดแล้วเนี่ย
ถ้ามันเปียกมันจะเหม็นกว่าเดิมนะนะ
ร้อนร้อนโคตรๆเลยครับร้อนมาก เฮ้ยวันนี้สาวเยอะเว้ยสาวเยอะจริง เลือกเอาเลยนะจะเอาคนไหน นี่มาวัดปะเนี่ย
มาหาเมีย
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเข้าไปเลยนะ
ส่งเข้ามาบูชาเข้าไปนะครับร่วมทำบุญกับทางวัดก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ไอ้เหี้ยโคตรร้อนตีนนะบอกเลย ร้อนตีน
ดอกไม้มาลัยก็ยี่สิบบาทนะครับ
โอ้
คิดถึงต่อศักดิ์
เย็น
อ่านมาสีเลขเก้าสิบเก้าแต่ได้รับโชคก็มีสามเสียนห้าเสียนเจ็ดเสียนเก้าเสียนก็มี
โอ้จะว่าจะโซ่พิสัยคือตอนนี้พี่ว่ามันร้อนเกือบทั่วประเทศแล้ว
ต้องทำเดินด้านขวามือนะครับเดินจะเข้าไป
วันนี้เขาทำอะไรแก้บนเหรอ จะเข้าไปเลยนะ มีแก้บนด้วยเนาะ โอ้ร้อน
แม่บน
เฮ้ยทำสีเพิ่มป่ะเนี่ย
แมน
เออ สีมันสดๆดีเนาะ
อันเก่ามันน่าสิลืมแล้ว
เออโหยไม่รอดแน่แหละมีแต่คนมาลูบ
อะไร
<laughs> ไปร้องเพลงบ่แมนแมนมาร้องเพลงแก้บน ไม่มีลมพรร้องเพลงอ่ะลืมละ
บน หน้าตาผมฟังไหมพี่ลำพรเหรอพี่
<laughs> มีพวกกระรอกอะไรอย่างงี้ไหมวะ
นี่
แต่ก่อนมีเนาะ
ระวังไดโนเสาร์
เยอะ
ระวัง
ใช่ครับออกทริปทำบุญครับ ก็พี่ตั๊กก็เนี่ย พี่ตั๊กจะลงไปกรุงเทพแล้ว เอาเอ็กเซเดอร์ไปลงที่กรุงเทพครับ ไปทำงานอยู่นู่นแล้ว
ระวังไอ้ด่าง
พาแกมาแก้บนด้วย
อุ้ยปลาข้อ
เฮ้ยดูทรงผมน้องคนนี้ดิโคตรเท่
ระวังไอ้ด่างเคยใช้
เอาเป็นไรต่อ
น้ำติด
ต่อเมื่อกี้เจออะไร
ไม่อะไรพี่ คอแห้งคอแห้ง
เออเมื่อกี้ต่อนี่เจอของดีไทยบ้านเข้าไปนะ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบจูบตูดแล้ว
เย็ดเลยคิดเลยว่ะ
พี่ต้องไปประมาณบ่ายสองคนค่อยไม่เยอะ คือพี่ตั๊กกับพี่หนึ่งมีธุระครับ ก็เลยต้องรีบมาแต่เช้าเฮ้ยคนนี้แจ่มคนนี้
ก็ใส่แว่นมีข้อดีอย่างนี้นะ
โอ้ไก่
สบายดีครับ
มันใหญ่เขา
น้องแซกเอาน้ำออกพี่หน่อยเนี่ยแซกเออเปียกปะเหรอเฮ้ยทำอะไรพี่ตั๊ก
เอาเอามาซิมแนะนำนะ
อันนี้ก็เป็นตัวเกาะคำชะโนดนะครับ
เอา เอา เอาเอามาซิมแนะนำนะ
เดี๋ยวไม่มีทีเด็ดของวันนี้เลยเหรอเนี่ย รอถ่ายแล้วเนี่ย
หอมไหม หอมไหม
ไม่ได้นี่คือไลฟ์สดไง
ที่ข้างเขา แล้วก็น้ำขังด้วย
ใช่ครับอยู่คำชะโนดครับตอนนี้
ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ยัง
เป็นหนึ่งแมวนะ
อืม หาอยู่ห่างนะ
พาผู้สาวมา รีผู้สาวมา
โอ้กระลอก
มา คิดว่าเดี๋ยว ทำทายทำทายผิดใจกันวันนี้มาเที่ยว
อืม
นี่ใส่คนเรา
เอา เอาเฮ้ย มาไม่บอกกันเลยนะเนี่ย โอ้จะกลับแล้วเหรอ โชคดีเดินทางปลอดภัยครับ
กลับกลับจะทำ
เอฟ ซี เนี่ยน้องเขามองไง
เอาเหรอ
โอ้ย ไอ้นู่น
ไอ้นี่จำได้
ไอ้นี่กูจำได้ชิตีไอ้วันละเนี่ย
มันมาหลายคนด้วยเราถอยก่อน บิดขึ้นไม่คือ
ตัวมันลงไหลครับ
โอ้ร้อนมากพี่ตั๊ก
ถ้าค่อยๆไล่
ใช่ร้อนโคตร
ยังเย็นอยู่นะเย็นกว่าข้างนอกนะ
เออแต่ก็ยังดีกว่าข้างนอกนะ มันชื้นๆข้างในนี่ อืมคนไม่ค่อยเยอะเลยแค่แน่นเฉย
แต่ก็ยังดีที่ไม่ได้ต่อแถวข้างนอกเข้ามา
ไฟแดงบอก
สุดจัด ไปไปตรงไหนก่อน
จะไปไหว้ตรงไหนก่อน
จะไปนี่ไหว้นี่ก่อนเหรอ
ต่อแถวตรงนี้ก่อนเลย
โอ้โหดูดูบ่อน้ำนี่โอ้โหโคตรแน่นนะบอกเลย โอ้โห เดินไม่ได้เลย
ใจเย็นใจเย็น
แม่
น้ำมืดน้ำมัวมาแล้ว
อ๋อใครจะเข้าไปก็เออเชิญก่อนเลย
เฮ้ยเข้าไปแล้วครับ
เอ้าพี่หนึ่งอ่ะ
พี่หนึ่ง
เอ้า พวกพี่หนึ่งอ่ะ
บ่เห็นเนาะ
เอาจิบหายเลยพี่หนึ่งหาย
อะไรได้ไหน
ไหว้ข้างนอกปะ
ร้อนเนาะไม่ไหว้เสร็จแล้วก็ออกไปก็ได้
ระวังมัดฉาชีพ
มิจฉาชีพ
มัดฉาไงอยู่ในน้ำไง
เอารอมัจฉาชีพ กล้องจับผมด้วยเชสเอา มาดิมาออกกล้องนานๆก็ได้
ไหว้ฝั่งนี้ก็ได้นะ ไหว้ฝั่งนี้นะ ไหว้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็ได้มั้ง
อ๋อร้อนมาก อยากบอกว่าเหงื่อเต็มเลยครับตอนนี้ โอ้ ท่วมเลยเหงื่อ
ฮะ
ไหวไหม ไหวไหมน้อง เซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อย
ตอนนั้นพี่เนี่ยแหละ
เอ้าก็ว่าอยู่หาพี่หนึ่งไม่เจออันนี้อะไรคือชุดนี้ คืออะไร
โอ้ไม่รู้พี่ไปซื้อมานะ
อ๋อเป็นครูเนาะ
นี่ว่าตรงนี้นะ ไม่รู้แต่ว่า หน้าสลบสลบเลยอะ
วันนี้เราจะไลฟ์สดยาวๆครับสองชั่วโมงรวดไปเลย
เชิงล้อแบตหมดก่อน
<chuckles>
แบตหมดก่อน
อยากเห็นกระรอกเผือกอีกรอบอะสวยมากเลยตัวนั้น
พวกไม่เก่งเท่าไหร่
ทำไมอะ
กะลอก
เฮ้ย พังเลย นึกว่าสนามเด็กเล่น
เราต้องไปขึ้นตรงกลางวะ
มาได้ครับอยู่ที่จังหวัดอุดรนะฮะอำเภอบ้านดุงใช่ไหมบ้านดุงเนาะ อ๋อไม่ไหวละเหงื่อเต็มหน้าเลยตอนนี้ ร้อนมาก โอ้โหเบลเลอร์เลยเนี่ย
ตัวนี้พออยู่
เออนี่นี่นี่อยู่ตรงพัดลมก็ได้โอ้ไม่ไหวแล้วร้อน
อยู่อยู่ได้ทั้งวัน
แต่อยู่ไม่ได้เพราะเราต้องกลับก่อน
กลับตอนไหนอีกสักพักครับพาพวกพี่มาแก้บนเฉยๆ
แบกขนาด
แล้วก็เดินทางต่อแล้ว
สามสิบก่อน
ทำ มาทริปทำบุญนะครับในวันนี้
ครับ
ไปดูอ่างศักดิ์สิทธิ์สอเสือไม้หันอากาศกอไก่สอเสือสระอีดอเด็กศักดิ์สิทธิ์โอเค เดี๋ยวนะ โอเคอุ้ยไปดูบ่อศักดิ์สิทธิ์ดีกว่ามีแต่แจ่มๆทั้งนั้นเลย
เฮ้ย เนี่ยเขาเขาเพิ่งไปตักมาเมื่อกี้เนี่ย
เอาเหรอเดี๋ยวไปดูกันนะ
อืมเขาเพิ่งทำตักมา
ไม่มีคนไปด้วยเลย ไปคนเดียวก็ได้ อันนี้เป็นการลูบคล้องนะครับ อ้าวว่าไงพี่กุ้ง ชวนแล้วนะชวนแล้วนะ เอ้ยชวนยังวะยังไม่ได้ชวนเลย ไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันนะฮะ โอ้วันนี้คือทำใหม่ด้วยนะครับเนี่ย เอาไม้มาปูแล้วนะ
ก็เป็นปากก็ห้อนเหมือนกันวะ
ให้ไปหาไหมพี่ก็ พี่จะอยู่อีกสักพักนะครับ ไม่เกินประมาณ สิบกว่านาทีเดี๋ยวก็จะไปต่อแล้วครับ ว่ามีผึ้งด้วย ผึ้งหรือตัวอะไรวะน่าจะผึ้งแหละมั้งเนาะ
เอาล่างอาต้ม
อยู่ใกล้บ้านผมเลย มาครับมาหาได้นะครับ อันนี้โอ้ห้ามโยนเหรียญเนาะ
ถามไม่ยอมตอบเลย เริ่มตั้งแต่เที่ยงเริ่มเยอะ คน เริ่ม
เพื่อนผมมันชอบดูพี่ขอบคุณมากนะครับ
จ้า
ตอนนี้ก็แข่งกันลูกคลองนะครับ กองเชียร์โคตรเยอะอะ อื้อหือไปไม่ได้ตอนนี้
ไปคือว่าเข้าไปนี่
สั่งเวงเวงเวง
โอ้เดี๋ยวจัดให้ครับสนามนาคา
นั่นน่ะ ต้นไม้ นะ
อืมไปไงเนาะบัดนี้ คนเยอะมากเลย โอ้โห เดินไม่ได้ครับตอนนี้ รอคนไปช้าๆก่อนอึ๊ชเดินได้ อู้ ที่เดินไม่พอเลยครับตอนนี้ อ้าวมาแล้ว <laughs> โอ้ยยกไม่ขึ้นไม่ได้เมียเด้อ โอเคเดี๋ยวปิดไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะครับอีกสิบนาทีเดี๋ยวก็เดินทางต่อแล้วครับอยู่นี่อีกประมาณสิบนาทีนะครับ คำชะโนดนะครับ ที่เดิม <laughs> มาบ่อยโคตรๆนึกว่ามาบ้าน
ยิ่งกว่าทางไปนา
<laughs>
ไปบ่อยกว่านาอีก
โคตรไกลเอ้ย